เราขอแนะนำ ไฟแดงอัจฉริยะ ช่วยให้การจราจรลื่นไหล ปลอดภัย ลดภาระเจ้าหน้าที่ เพิ่มความปลอดภัยให้ประชาชนและคืนเวลาให้ทุกคน ไฟแดง AI ทันสมัย ฉลาดและทำงานแทนคุณ ถึงเวลาเปลี่ยนแยกจราจรธรรมดาให้กลายเป็นแยกอัจฉริยะ
คุณเคยเสียเวลาอยู่บนถนนโดยไม่รู้ว่าไฟจะเขียวเมื่อไหร่ไหม เรากำลังใช้คนจำนวนมากเพื่อทำในสิ่งที่ AI ทำได้แม่นยำกว่า ขอแนะนำไฟแดง AI เทคโนโลยีจราจรอัจฉริยะ ที่ตรวจจับรถด้วยเซ็นเซอร์และปรับเปลี่ยนสัญญาณไฟโดยอัตโนมัติ ไม่ต้องรอเกอร์ไม่ต้องโบกให้เหนื่อยไม่ต้องสื่อสารผ่านวอ หรือจะเลือกควบคุมแบบแมนนวลก็ง่ายด้วยรีโมทเพียงหนึ่งเดียว ช่วยลดอุบัติเหตุคืนเวลาให้ประชาชนและให้เจ้าหน้าที่ได้พักในเวลาที่ควรได้พัก ไฟแดง AI เทคโนโลยีเพื่อความปลอดภัยที่ฉลาดแทนคุณได้จริง ติดตั้งวันนี้ ฟรีค่าติดตั้งจำนวนจำกัด ใครไวใครได้พลาดรอบนี้อาจต้องรอนาน